วันนี้วันพระนะคะทุกคนนะคนที่ดวงเงินล้นมือล้นบัญชีนะคะจับยังนะคะก็ราบรื่นในเรื่องเงินขอสิ่งใดจากฟ้าไว้ขอสิ่งใดจากครูบาอาจารย์ไว้จะได้นะคะเรามาดูนะคะคุณขอเรื่องอะไรกันบ้างนะคะวันนี้วันพระด้วยนะคะเอากันแบบชัดๆนะวันพระนี้ครูบาอาจารย์อยากบอกอะไรคุณนั่นแหละหรือคุณขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะเป็นเรื่องยังแน่นะคะจับกันให้เห็นเห็นเด้อบรูนะคะว่าไพ่จะเป็นเช่นไรนะคะขอดูหน่อยนะคะอ่ะขอขอขยายความนะอ่ะว่าเราเนี่ยไทยแรกก็ว่ากันไปไพ่ใบแรกคืออะไร พอกระดิ่งรับความเฮงรับความปังได้เลยค่ะไพ่ใบแรกโอ้โห ผู้ใดขอเรื่องเงินนะคะไว้นะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับสิ่งที่มองไม่เห็นครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์การเงินคุณได้แน่นอน confirm นะคะให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเด้อผู้ใดขอเงินไว้คุณจะได้นะคะขอเงินไว้หน่อยหลายขึ้นจะได้หน่อยได้หลายขึ้นอยู่ที่ฐานบุญของแต่ละคนค่ะขอให้โชคดีขอให้ได้ทุกๆคนแล้วกันคนที่มาเจอคลิปนี้นะแต่ได้อาจารย์เชื่อได้ทุกคนนะคะแต่จะได้น้อยได้เยอะอีกเรื่องหนึ่งใครมาเจอคลิปนี้คุณมีเงินเข้าบัญชีแน่นอนนะคะเอาเป็นนั้นว่านะคะใครมาเจอวันไหนวันนั้นก็ขอให้ได้เงินนะจะน้อยจะเยอะคุณได้แน่นอนจ้านะคะวันนี้วันพระโดยโบโมนะคะโบโมนะคะโอ้โห ขอบอกนะคะขนลุก เฮ้ยอาจารย์หนึ่งคนขอกดน้อมรับนะคะอ่าไพ่ขึ้นมาต่อต่อกันเลยนะคะอ่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ทั้งเงินไทยและเงินต่างประเทศนะคะผู้ใดดิวเงินจากต่างชาติไว้ได้นะคะโอ้ยขนลุกมากเด้อค่ะเด้อนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์หนึ่งคนขอกดน้อมรับนะเงินล้นบัญชีนะคะไม่ว่าคุณจะมาเจอวันไหนนะคะขอให้เป็นวันนั้นคุณขอให้ได้เงินนะคะมือขอรอบมือนี้ก็ขอให้ได้เงินมือนี้นะคะเงินไหลเข้ากระเป๋ารัวๆนะคะได้จากทางไหนบ้างนะคะการงานโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์อุปถัมภ์ค้ำชูคนช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ค้ำชูได้จากงานก็เป็นไปได้หรือดีลธุรกิจไว้กับใครก็ได้เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะไปต่อค่ะนะคะโอ้โหคุณเป็นคนเก่งนะเป็นผู้ชายผู้หญิงทั้งเก่งทั้งมีความรู้ความสามารถนะคะ ถ้าเปรียบเสมือนนะผู้หญิงนั่งบนหลังเสือก็ ราศีสิงห์นะคะแต่นะคะขอบอกเลยความเก่งของทุกคนมีในตัวอยู่ละดึงศักยภาพความเก่งออกมาใช้นะคะรับรองนะคะคุณจะบอกกับตัวเองว่าหุยรู้อย่างนี้เก่งตั้งแต่โดนก็ดีแล้วประมาณนั้นนะจ๊ะขอแสดงความยินดีนะคะอ่าไพ่ถึงเวลาแล้วนะคะอ่าเวลาไหนพักผ่อนก็พักผ่อนเวลาทำงานก็ทำงานนะคะใช้คนที่มีรูป เป็นเงินนะคะความหมายคือหน้าตาดีอยู่แล้วนะคะใช้คำพูดให้เป็นเรียกทรัพย์นะคะรับรองสิ่งดีๆจะมีหลั่งไหลเข้ามาใครมีเรือนร่างเป็นทรัพย์ก็นะคะอ่ะใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะคุณรู้จักใช้นะคะว่าจะใช้อย่างไรให้เป็นประโยชน์รับรองดึงดูดเรื่องเงิน รัวๆแน่นอนนะคะอาจารย์หนึ่งคนขอกดน้อมรับนะคะถ้าอยากได้เงินนะคะอันดับแรกต้องเปลี่ยนที่ตัวเราก่อนนั่นแหละเป็นอันดับแรกนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือก็จริงแต่ตัวเราเองต้องเปลี่ยนด้วยเช่นเดียวกันนะคะคำพูดก็ต้องเป็นนะวาจาก็ต้องดีคำศักดิ์สิทธิ์ถึงจะมีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วพูดเงินได้เงินพูดทองได้ทองอยากได้เงินคำพูดเป็นหลักอันดับแรกเสน่ห์เรียกทรัพย์อันดับแรกรูปร่างเป็นทรัพย์อันดับแรกสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าสิ่งที่คุณรอสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้หมดเลยนะคะถ้าคุณมีทุกอย่างครบนะคะถ้าหากใครไม่สวยก็ใช้คำพูดให้เป็นนะแค่นี้เองค่ะรับรองเงินไหลเข้ากระเป๋าคุณรัวๆเลยค่ะแต่คนบอกว่าถ้าตกงานจะได้งานบอนะคะตกงานได้งานค่ะถ้าหานะคะออกไปหาได้งานแน่นอนนะคะใครรอเงินแฟนใครรอการต่อรองใครรอเงินจากต่างชาติได้แน่นอนค่ะใครรอเงินจากคนรักได้ค่ะใครรอเงินจากลงทุนธุรกิจได้ค่ะแต่ได้มากน้อยขึ้นอยู่ที่ฐานบุญของแต่ละคนได้แตกต่างกันไปนะคะขอทุกคนที่มาเจอคลิปนี้ได้เงินแน่นอนนะคะทุกคนเพียงแต่ว่าจะได้วันนี้หรือว่าวันไหนที่คุณได้มาเจอคลิปของแต่ละคลิปของของอาจารย์แล้วกันคุณได้มาหยุดดูหรือสะดุดหยุดดูด้วยเหตุผลใดไม่รู้นะคะอาจจะไพ่ยิปซีครูบาอาจารย์ดึงดูดให้คุณมาเห็นนั่นหมายความว่าโชคชะตาของคุณแน่นอนนะคะได้แน่นอนเงินแต่วันนี้หรือวันถัดไปแล้วแต่โชคชะตาจะบ่งบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นของคุณแน่นอนนะคะโชคดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ